สวัสดีค่ะกวักมรกตที่ดอกโรยแล้วครูได้สอนไปนะคะว่าให้เราตัดทิ้งเพื่อจะได้ไม่มีมดไม่มีแมลงมาเกาะกินก่อให้เกิดเชื้อโรควันนี้มาดูกันนะคะมาตัดไปพร้อมๆกันเลยครูก็จะได้ดูแลต้นไม้มงคลไปด้วยพวกเราก็จะได้ดูไปด้วยนะคะไปดูกันเลยค่ะ ดึงออกนะคะกาบใบแบบนี้ก็ดึงออกไปตัวนี้คือดอกนะคะดอกที่เขาโรยแบบนี้ให้พวกเราตัดนะคะตัดจากตรงโคนได้เลยค่อยๆดูลงไปนะคะแล้วตัดออกมา แบบนี้นะคะก็ตัดตั้งแต่ขั้วขึ้นมาเลยนะคะทุกอันเลยถ้ามันดอกแบบนี้ก็ไม่ต้องเก็บไว้นะคะเราก็ได้ขอความโชคดีไปแล้วตัดแต่งนะคะดูแบบนี้มันจะไม่ก่อให้เกิดเชื้อโรคนะคะทุกดอกเลยให้ทำแบบนี้เสร็จแล้วก็ให้ใช้ตัวนี้นะคะอันนี้คือน้ำปูนนะคะที่เราแช่เอาไว้ก็หลังจากที่เราทำตัดเรียบร้อยแล้วทั้งกระถางเลยเราก็รดราดไปด้วยน้ำปูนนะคะก็ให้เตรียมน้ำเอาไว้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะราดลงไปนะคะ เอาน้ำใสๆนะคะเทลงไป1ขันก็เทลงไปพอประมาณเสร็จแล้วก็ราดลงไปเลยเพื่อป้องกันเชื้อโรคนะคะเวลาเราตัดลงไปเชื้อโรคเชื้อราต่างๆป้องกันได้ลองทำกันดูนะคะว่าไม้เสี่ยงทายโชคลาภและตัวเลข19ใบนับยังไง21ใบ23ใบมีความเชื่อว่าถ้าหากก้านใบของกวักมรกตมีความสมบูรณ์มีจำนวนใบครบ19ใบ21ใบ23ใบหรือ25ใบก็ไปให้ไปหาด้ายแดงมาปลูกนะคะซึ่งการนับบางคนก็ทักมาถามแล้วมันนับยังไงล่ะครูนะคะก็นับด้านล่างเลยนะคะตัวนี้ก็นับเป็นคู่ขึ้นมาได้เลยอย่างตัวนี้นะคะก็2ใบล่างเนาะ2 4 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21ใบนะคะท่านที่จะขอความโชคดี ให้ไปหาด้ายแดงนะคะมาปลูกที่ข้างล่างสำหรับก้านนี้มี21ใบนะคะใครมี19ใบ21ใบ23ใบก็นับแบบนี้นะคะแล้วก็ไปหาด้ายแดงมาปลูกรับขวัญรับความโชคดีนะคะตอบคำถามแล้วนะคะสำหรับท่านที่ถามครูมานะคะก็นับเป็นคู่ขึ้นมานับทุกใบที่มีอยู่ในก้านนะคะโชคดีมีสุขทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ ใครมีริบบิ้นนำริบบิ้นมาผูกรับขวัญ ทั้งหมดการขอความโชคดีจากไม้มงคลเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วท่องคาถาบูชาเงินทอง อิติบูชาจะมหาราชาสัพพะเสน่หา อะระหังสัมมาสัมพุทโธมามา ยาตรายามดีวันชัยมารสีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะ แล้วขอความโชคดีจากสิ่งที่ ปรารถนา มาแล้วดอกกวักมรกตไม้มงคลเสี่ยงทายโชคลาภในเรื่องของตัวเลขและขอความโชคดีถ้าออกดอกลักษณะนี้ใครไม่ได้ผูกริบบิ้นหรือไม่ได้จุดธูปก็ไม่เป็นไรตัวนี้ก็ตั้งจิตอธิษฐานขอความโชคดีจากไม้มงคลเป็นที่รู้กันว่าไม้มงคลชนิดนี้ออกดอกรับโชคออกดอกเราก็จะโชคดีนะคะก็สำหรับท่านที่ถามมาว่าของหนูทำไมมันไม่เป็นสีเหลืองมันเป็นสีเขียวเข้มถ้าระยะแรกที่เขาออกมาเขาจะสีเหลืองนวลๆแบบนี้แต่อีกสักระยะหนึ่งเขาจะออกเขียวเข้มขึ้นแล้วตัวดอกเขาจะโน้มลงนะคะก็มาตอบคำถามด้วยเลยวันนี้อธิษฐานขอได้ไม่มีริบบิ้นไม่ได้จุดธูปก็ตั้งจิตขอความโชคดีเอานะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ